ไก่ย่างถูกเผามันจะถูกไม้เสียบอ้าวมันจะถูกไม้เสียบอ้าวเสียบถูกซ้ายเสียบถูกขวา ร้อนร้อนจริงร้อนจริงๆโอเคค่ะ
ยัง
ไฟยังไม่แรง นะไฟยังไม่ได้ที่ นะไฟได้ที่ยัง อ้าวแล้วเรานะไฟไฟต้องมา ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันจะถูกไม้เสียบมันจะถูกไม้เสียบเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาร้อนจริงร้อนจริงร้อนจริงไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันจะถูกไม้เสียบเอ้ามันจะถูกไม้เสียบเอ้าเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาร้อนจริงร้อนจริงร้อนจริงโอ้โห
เสียงขอดู ทีละสี
ส่งตัวแทนส่งตัวแทนเอาคุณน้องคุณน้องส่งตัวแทน มันจะถูกไม้เสียบมันจะถูกไม้เสียบเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวา ร้อนจริงร้อนจริงร้อนจริงอยากถูกเขาเอาแต่อยากถูกเขา
ไก่มีร้องด้วยนะฮะ
ร้อนจริงร้อนจริงร้อนจริง อย่าน้อยหน้านะคะอย่าน้อยหน้านะ
กันเพื่อความปลอดภัยในการเสียบ เอาหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันถูกไม่เสียบมันถูกไม่เสียบเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาร้อนจริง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  โอ้โห ใครเด่นกว่ากัน โหวตที่โหวตเด่นกว่าครับ คนที่เต้นจะโดดน้ำไหมคะอยากโดดน้ำไหมคะ มาไหม เอาละ
ถึงต้องให้มีกระเป๋ามาด้วยนะเพราะเราต้องดำรงชีวิตให้ได้ นะต้องดำรงชีวิตให้ได้ในในสิ่งที่ไม่มีผู้ปกครอง เราต้องช่วยเหลือตัวเองได้ไหม เมื่อเช้าเราเรียนรู้ชีวิตใช่ไหมว่าต้องทำอะไรบ้าง คุกกิ้งถูกไหมทำอาหารกินเองใช่ไหมทำอาหารกินเองไหมอาจารย์ได้ให้ดูว่าอะไรบ้างนะ อะไรบ้างที่ต้องทำอาหารต้องประกอบประกอบอาหารอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นเราเดินทางต่อไหม เดินทางต่อมาจากจังหวัดกำแพงเพชรแล้ว มาจังหวัดตากเดินทางมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆข้ามอะไร ชายแดนข้ามสะพานโดย มีสะพานรักสารสีขึ้นมา ทีละคนไหมต้องอะไรต้องมีการอะไร ช่วยเหลือกันเรามาที่ตากแล้วตอนนี้เรามาอยู่ที่ตากแล้วเดินทางมาที่ตากเพราะฉะนั้น ในชั่วโมงต่อไปนี้เราจะมาดูว่า ถ้าเราอยากจะมาสร้างบ้านกันเนี่ย ครอบครัว ตอนนี้เราเริ่มเกิดจากครู บ้าน
อ่ะออกแบบบ้านเข้ามาก่อนจะได้รู้จะได้สร้างแบบไหนมา
คือยังไงโครงสร้างบ้านอ่ะ กลัวขึ้นจอย ผมกลัว ขอโทษครับพี่ดูดิแดงอ่ะ คนเร็วเวลา
ใครชนะเหรอ
ใช่น้องเต้นเก่ง
เป็นไงบ้างคะเด็กๆไปถึงไหนแล้ว
ผมกำลังเหลี่ยมจะทำอะไร
เลือกเอาจะเป็นส่วนไหนของบ้านก็เลือกเอา
ต้องมีทุกส่วนเลยเหรอครู
ต้องมีรูปหกเหลี่ยมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมอยู่ใน
สามสี่ห้าหก
บ้านเรานี้
พี่ทำหน้าต่าง
จะเป็นเล็กจะเป็นใหญ่ก็ได้แล้วแต่
เออประตูหกเหลี่ยมไหม
อ่าแล้วแต่นะคะ
ไม่ต้องเอาใหญ่มาก
สิ่งที่สำคัญหน้าบ้านกับหลังบ้านคุณออกแบบมาหรือยังอ่ะหน้าบ้านกับหลังบ้านต้องมีขนาดที่ทำไมกัน
เท่ากัน
ด้านซ้ายด้านขวาต้องมีขนาดที่ทำไมกัน
คิดออกแล้ว หกเหลี่ยมทำอะไรเขาคิดออกแล้ว
อ่ะนะ
หกเหลี่ยมเราก็ทำเป็นหน้าต่างด้านหลังบ้าน ห้าเหลี่ยมก็ทำเป็น
อ่ะ
ผ้านะครับผืนผ้าเอาวันเขียนเขียนสี่เหลี่ยมผืนผ้า
อ่าวันวันเขียนก่อนวันเขียนก่อน
นะคะเด็ก
เอาเร็ว สี่เหลี่ยมไม่ใช่ค่ะ
ๆนะ
วาด ตัดไม่ดิ
อ่าขนาดเท่าไหร่ลูกกว้างเท่าไหร่
และที่สำคัญคอยระวังให้ดี
ทำไมมันตัดอย่างเงี้ย
อยู่ด้านไหนลูกอยู่ด้านไหน
เรื่องของ
เนี่ยใช่ไหม
หลังคา
ด้านนี้ใช่ไหมด้านนี้ใช่ไหม
คำนวณให้ดี
ใช่ไหม
ดู
ตัดไปมากก็เสร็จแล้ว
แล้วเขาต้องทำมัน แล้วจะเอาพวกนี้มาตัดสี่เหลี่ยมก็คือ
เลย
มากเลย ต้องร่วมกันห้าคน อ่าอย่างนี้
ตัดตรงนี้แล้วก็มาแปะนี่นะ
อันนี้ด้านอะไร อ่าคุณแนะนำนะ อ่า
เบนตัดอย่างนี้ก็ได้เบนตัดหนู
ใช่ไหมโอเคลองตัดให้น้องคิดต่อบุ๊กช่วยกันคิด
พีเตอร์สูงสิบห้าหมดไหม วัดยังซ้ายขวา